สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับทางร้านก็จะ พามาในรีวิวนะครับ power นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ MOSFET นะครับ ตัวนี้นะครับ power ชินกิวาซาวนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เป็น เฟสนะครับเป็น ตัวใหญ่นะครับ ก็ข้างละ เยอะนะครับ ตัวนี้ ขับ18นะครับขับ18ข้างละ2นะครับ ขับ18ข้างละ2ข้างละ3สบายสบายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เฟสดำนะครับ ตัวเฟสดำนะครับ ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ มัดเฟสดำนะครับ ก็คาบา4ลูกนะครับหม้อแปลง1ลูกนะครับ ตัวใหญ่นะครับ Power ซิงกิวาซาวนะครับ GX 1400นะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ของวันที่ 21 เมษายนนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ขับ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 สบายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของหม้อแปลงตัวใหญ่นะครับ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทนะครับ ชินกิวาซาวนะครับ Power X XG 1400นะครับ ตัวนี้นะครับขับ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 สบายนะครับ เป็น MOSFET หนักนะครับ ตัวใหญ่นะครับ หน้า 3 3U นะครับ 3U ตัวใหญ่นะครับ ก็มาลองฟังเสียงดูนะครับ ก็ผมก็จะเปิดเป็นซาวนะครับ ผมก็เป็นเพลงก็ไม่ได้ครับ มีลิขสิทธิ์นะครับ ผมเปิดเป็นซาวนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับ 9,000 บาทนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ขึ้นเม็ดเดียวนะครับ แรงนะครับตัวนี้1,400นะครับ 9,000 บาทนะครับผม18ข้างละ2ข้างละ3นะครับ พัดลม2ตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่างนะครับ หน้ากับหลังนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับในราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับสนใจแวบเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆสนใจทุกท่านนะครับก็จะเป็นของซินกิว่าซาวนะครับเป็น MOSFET นะครับเฟสดำนะครับ GX 1400นะครับตัวนี้18ข้างละ3ข้างละ2ได้นะครับสบายนะครับเสียงกลางก็จะเป็นข้างละ4นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับ ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองก็มาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงนะครับ ผ่านมาก็แวบเข้ามาชมได้นะครับ ผ่านทุกท่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับของวันที่ 21 นะครับเมษายนนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีตัวไหนก็พามาชมได้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับผม 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทนะครับด่วนนะครับ 9,000 บาทด้วยครับเด้อมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมเก็บปลายทางได้นะครับ